บุฟเฟ่อาหารเกาหลีแถวซีคอนศรีนครินทร์กับร้านเจม Korea Barbecue and Shabu บุฟเฟ่ร้านนี้จะเป็นบุฟเฟ่อาหารเกาหลีเริ่มต้นที่สองหนึ่งเก้าวันนี้ที่เวทมาคือจัดโปรสูงสุดเลยค่ะห้าหกเก้าแล้วก็ทำการสั่งเลยหลังจากสั่งเรียบร้อยแล้วก็เดินไปกดน้ำตักของทานเล่นนะคะเดินกลับมาอาหารก็มาเสิร์ฟเร็วมากพูดเลยก่อนตรงนี้เลยนะว่าถ้าใครจะไปอ่ะรีบเลยเพราะว่าคนยังไม่เยอะมาเริ่มอีเมนูแรกกันเลยดีกว่านะคะกับเมนูไข่ตุ๋นชีสไอ้เจ้าเมนูไข่ตุ๋นชีสที่นี่คือให้ชีสมาเยอะมากๆแล้วไข่ตุ๋นเขาหอมเนื้อนุ่มละมุนแต่ว่าถ้าใครจะกินเลยเนี่ยก็ระวังร้อนนิดนึงนะไปกันต่อดีกว่าค่ะกับเมนูแซลมอนดองซีอิ๊วแล้วก็กุ้งดองซีอิ๊วแกต้องพูดเลยนะว่าสองเมนูนี้เนี่ยเขาดองจนฉ่ำดีงามโคตรๆส่วนเจ้ามาม่าเผ็ดเกาหลีอันนี้ก็คือต้องพูดเลยนะคะว่าเผ็ดจริงๆ
วัน แล้ว เลย นี่ มา ไอ แล้ว แต่
เป็นระดับความเผ็ดที่สามารถทานต่อได้ถ้าเผ็ดแล้วยังไงก็ทานต่อด้วยซุปโอเด้งไปเลยแบบจุกๆนี่หนังไก่ทอดซอสเกาหลีอันนี้ก็คือเด็ดไม่แพ้กันดิฉันกินคนเดียวไปสามจานรายการอาหารที่เขามีให้รับทานเนี่ยมากกว่าแปดสิบเมนูถ้าใครไปแนะนำว่าให้ค่อยๆสั่งนะคะเดี๋ยวไม่งั้นจะกินไม่หมดเอาด้วยความที่เราวันนี้มากันสี่คนก็คือแบบเออจัดมาเลยจุกนี่และไอ้ไม้ที่เบนเพิ่งกินไปเนี่ยคือตอกทอดซอสเกาหลีนะคะจะเป็น
ให้ จัน กัน ไร ก็ แต่ จุก
feel เผ็ดๆและสิ่งที่ฉันว่าโคตรเด็ดเลยเนี่ยก็คือซี่โครงย่างชีสเออซี่โครงย่างชีสที่นี่คือแบบเปื่อยๆเลยนะแล้วชีสคือแบบให้มาจุกๆถ้าใครไปไม่ได้สั่งคือพลาดมากเมนูที่เบนเพิ่งกินไปข้างต้นเนี่ยต้องพูดเลยนะว่ายังไม่ถึงแบบครึ่งนึงของร้านเขาเลยอะกลัวว่าจะอิ่มซะก่อนค่ะก็เลยขอแวะไปกินปิ้งย่างกับชาบูซะหน่อยไอ้เจ้าชาบูที่ร้านนี้น้ำซุปอร่อยแล้วก็เนื้อสัตว์โคตรดีในส่วนของน้ำจิ้มนี้ก็จะมีเป็นซุกี้กับน้ำจิ้มซอสเกาหลีนะคะใครชอบแบบไหนก็จัดได้เลยค่ะตาม
และ ก็ แก กลัว
feel มับเขาให้แบบพอดีคำอ๋อมันฉ่ำดีงามการที่เราจะกินบุฟเฟ่ปิ้งย่างหรืออะไรเงี้ยเราต้องกินให้มันแบบว่าสะใจนะคะถ้าใครไปกินได้เลยแบบจุกๆนี่ดิฉันกินไปเลยหมูสองชิ้นไม่ต้องตัดให้เสียเวลาก็ถ้าใครชอบไก่ทอดนักหนาต้องมาร้านนี้ให้เลือกสี่ห้าแบบส่วนชีสก็คุณภาพดีสั่งได้ไม่อั้นเลยนะคะใครสายชีสก็ห้ามพลาดเช่นกันอ่ะยังไงต่อข้าวจบก็ตบด้วยของหวานที่เช่นเคยนะคะของหวานเลือกทานเป็นไอติมค่ะมีให้สั่งห้ารสชาติฉันก็จัดมาห้ารสชาติเลยจ้าให้เลือกที่ชอบที่สุดนะก็น่าจะเป็นวานิลาค่ะสั่งเพิ่มมาอีกสองแล้วก็สวบเข้าให้ละยังไงถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็ไปตามรอยแม่บีกันได้เลย
ก็ ไม่ แล้ว มี ส่วน ไอ เขา ถ้า เอา